โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับพี่จะมาทำไก่นะครับผมไก่อบโค้กนะครับอันนี้มีโค้กอยู่สองขวดนะครับอีกขวดหนึ่งเนี้ยมันไม่เต็มมันหายไปอยู่ในท้องคน อันนี้จะบอกก่อนนะไม่ได้ลงช่องพี่นะลงช่องไอ้เฮียบูมันไปไหนไม่รู้นะไอ้บูไปไหนนะพี่
อะไรนะ
มันบอกมันไปไหนนะอ้าวอบนวดเลยบาร์บีลอย
บาร์บีบาร์บี
ใบอบนวดบาร์บี ทุกคนครับดูอะไรครับ ผมจะให้ดูอันนี้คือตูดไก่นะแต่คอหายนี่ตูดไก่นะครับเดี๋ยวผมอ่ะจะเอาสากกระเบือยัดเข้าไปในตูดไก่นะครับ โอเคนะครับอันนี้ผมก็เอาเข้าขั้นตอนเลยอันนี้ผมต้มน้ำไว้แบบให้เดือดก่อนนะผมต้มไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วอันนี้ผมจะใส่โค้กลงไปไอ้หลุยใส่น้ำโค้กลงไปด้วย
หมดเลยใช่ไหม
หมดเลย
ใช่ โหน้ำก็จะเป็นสีดำๆไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับดูครับไม่ร้อนเลยครับจับน้ำมาก็ไม่ร้อนนะ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำแบบว่าทำความสะอาดโดยการแบบเราไม่ทิ้งขยะไงให้มันละลาย ให้มันละลาย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
อ๋อเราจะเอาไก่เป็นตัวนะครับผมจะเอาพวกเครื่องหมักเครื่องอะไรเนี่ยเข้าไปข้างใน
ไปเข้าไปเลย
ยัดเข้าไปเลยน้องชายพี่ระวังหนามตำด้วยนะ เออยัดเข้าไปครับยัดเข้าไปขั้นตอนต่อไปนะครับพอใส่ไอ้พวกผักอะไรเครื่องหมักอะไรลงไปเราก็จะใส่อันใหญ่ๆนะครับขมิ้นนะ
ต้องหักครึ่งนึงมันหนึ่งไม่ใช่เหรอคะเนี่ย
ไม่ต้องใส่เป็นลำเลยน้อง ขอยืมหัวแบบ
เฮ้ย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 
นี่
ต้องตีหัวมันก่อนทีนึงโป๊ะ
นี่แตกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยัดลงไปเลยนะครับ
แล้วก็ตามเข้าไปด้วย
ตำดิตำเหมือนส้มตำอ่ะอ่ะอ่ะหน่อย หลังจากนั้นนะครับ
ตั้งแต่ท้องเล็กๆ
ผมก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะครับเพราะว่าไก่ตัวนี้ล้างมาแล้วนะครับโอ้หมักลงไปอีกดีเฮ้ยมันเอาง่ายๆเมนูนี้ก็เรียกง่ายๆแหละครับทุกคนไก่อบน้ำโค้กนี่ครับหลังจากนั้นเราจะ
อ๋อ
นี่ครับ
เออ
ลงไปเลยหลังจากนั้นเราจะใช้เวลาต้มอย่างเงี้ยประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับเพื่อให้ไก่มันแบบซึมซับน้ำโค้ก เป็น original ของมัน แล้วมันจะทำอะไรในร่างกายเรานี่แหละมีไฮเดรตและโปรโตซิลัส
อ่า
อ่า หลังจากนั้นเราก็จะมาทำน้ำจิ้มรอ
ความรู้เยอะ
เรียนจบมาสูง โอเคครับหลังจากนั้นนะครับเราจะแกะกระเทียมออกมาทำน้ำจิ้มก่อนนะครับเวลาใส่กระเทียมใส่อย่างงี้
อ่า
ขั้นตอนต่อไปผมจะเด็ดพริกนะไอ้ไอ้หลุยมีแรงตำไหมเนี่ย
มีครับ
อันนี้ผมจะเป็นนำทำแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย ตำไปเลยน้อง มีแรงตำตำไป
สาวคนไหนอยากให้ผมไปอยู่บ้านผมทำอาหารเป็นนะครับ
แล้วถ้าสาวมาตำไง เออ
ตัวเลยอะ
จับงี้เขาไม่ชอบมันอย่างนั้นหรอก
ไหนดูสิสูตรพี่ตามดิ ผมไม่เอาอ่ะ
ถ้าสาวมาบ้านนะครับผมจะตำอย่างเงี้ย ไอ้บูมไปไหนนานยังวะพี่ลองโทรหามันให้ผมหน่อยดิ ระวังกระเด็นเข้าตานะ
โทรบอกว่าบอกว่าอะไร
บอกให้มาแดกไข่ต้มโค้กวันนี้ผมทำให้มันกินแล้วก็ลงช่องมันด้วย
มึงอยู่ไหนเนี่ย เร็วๆเนี่ยตามันทำไก่ต้มโค้กให้มึงกินเนี่ยมายัง
ทำลงช่องทำลงช่องมึงด้วยเนี่ย
เร็วๆรีบมา เออลงช่องมึงด้วยเนี่ยมึงมัวแต่เที่ยวอยู่นั่นแหละ
ไอ้หลุยส์อุตส่าห์ตั้งใจทำ
เออเร็วแค่นี้แหละ
ให้ดูนะมันจะอ้างบอกว่าอยู่อยู่เดอะมอลล์
เห็นมันอยากได้รองเท้านะเห็นว่าเออ
เขาไปกับผู้หญิงด้วย
อะไรนะ
เขาไปกับผู้หญิง
อย่างว่ามีเมียมันโพสหาเมียในโคราชเต็มอ่ะ
จะตีมไลฟ์สดหาสี่อ่ะ
เอา
ตามนี้ได้บ้างตามนี้ได้บ้างไม่อยากตำแล้วน่ะไอพริกเนี่ยอยากตำหน้าคน
อุ้ย
เอา ไอ้เหี้ยเนี่ย
น้ำจิ้มไม่มีน้ำปลาไม่มีอะไรเหรอ
ฮะ
มีแค่นี้มันจะไปอร่อยเหรอ
ในตัวกูก็มีน้ำปลาเค็มอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูใส่ลงไปไอ้หลุยมา
<laughs>
นี่ต้นอะไรนะต้นอะไรนะ
เนี่ย ผักชีต้นหอม
แบบตลกเลย
ชิหอม ชิบหายคือที่ผมใส่ถุงเนี่ยมันจะเป็น basic อย่างหนึ่งนะผมจะเอามันมาเข้ากันนะหยิบมะนาวลงไป ใส่มะนาวลงไป มะนาวผมจะใส่สักสองลูก ทำให้
เอ้ยอันนี้อันนี้กลิ่นมะนาวหรือกลิ่นตัวคุณวะทำไมเปรี้ยวจัดจังวะ
ทำให้ มะนาวใส่มะนาวของผมมันเค็ม
อ๋อมะนาว อ๋อโอเคโอเค อืม
โคน่ากินหนังน้ำจิ้ม
เราเราจะจะชิมก่อนไหมหรือเราคุณเซตเซตเลยเซตเลยฮะ
ไม่ต้องชิม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับน้ำปลา
อ่า
แต่ค่อยมาใส่อายิโนโมโตะพวกอายิโนโมโตะพวกอะไรน้ำตาลด้วยนิดนึง
ผงชูรส
ใช่แค่นี้ก็พอแล้ว หลังจากนั้นนะครับเราก็
โอ้ถุงลวด <laughs> ถุงลวดเจ๋โอ้ดูโอ้ โอ้โห
โอ้โห
เหี้ยยุ่งละเอียดจริง
กลิ่นน้ำปลาตีกูเต็มเลย หลังจากนั้นเราจะเทแบบอลังการ basic basic
ๆอ่า
นี่ขาดอายิโนโมโตะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยน่ากินว่ะน่ากิน
เย็ดแม่น้ำอยู่ไหน
เนี่ย
แห้งเลย ผมถึงงงเนี่ยน้ำอยู่ไหน
เหมือนน้ำจิ้มหัวหมู
ครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทิ้งตัวนี้ไว้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับต้องใช้เวลาเลย
Two hours later.
โอเคครับอันนี้น้องผมมาแล้วนะครับ
มึงไปไหนมา
คือคือมันไปมาตั้งนานอ่ะ มึงไปไหนมา
ไปไหนไปไหนก็อยู่นี่
ไอ้หลุยบอกถามนี่ไปไหน
จิ๋วแช่จิ๋วแช่
กูแค่เฮียอะไรกูจะไปในมือหลุย
เอออู้
อ่ะมันไปไงนี่มามันไปไหนมาน้อง
ไม่ใช่
มันไป
เออมึงอย่าลุกลุกลี้ลุกลนนี่พี่พี่ลุกลี้ลุกลนนี่
ไหนก็ไม่รู้พี่นั่นมันจะไปช่องมั้งพี่
ไปลงมันไปลงอะไรมา
ไปลงอ่างพี่
เออ
โอ้โห
โอ้ดูหน้าด้วยเข้าไม่ได้หรอก
เออจริงโอ้โห
ดูหน้าด้วยเข้าไม่ได้
เขาได้ครับเขารอนั่งรออยู่ข้างนอกใช่ไหม
ใช่พี่
ดูดิทุกคน
เปื่อยขาหลุดอ่ะ
อันนี้เป็นไก่ต้มโค้กเนี่ยกูทำให้มึงเลยเนี่ย
ไก่ต้มโค้กเป็นตัว
พี่ได้ไปขโมยมามาเขาบอก
ไม่ใช่พวก
ไม่ใช่ก็มาจากในตู้เย็น
ตู้เย็น
ก็ผมซื้อมาไง
มึงจะทำอะไร
นี่มาทำอะไร
คือตอนแรกจะเอาไก่กบไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่ง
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 โคตรเปื่อยทุกคนดูดิ
นี่โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูดิ
นี่นี่นี่
สดจัดไปไป
โอ้ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
โอ้ยุงกัดทะลุเสื้อเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเปื่อยหมดเลย
อืม
หืม
น้ำซุปไหมอันนี้น้ำจิ้มที่ทำมาให้น้องเลยเนี่ย
เอ้ย
แต่เนี่ยแต่คุณชอบกินส่วนนี้นี่ผมได้ข่าวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
กินโชว์ไหม
ได้ได้หมดอ่ะ
พี่มารีเขาจัดจนโบเลยอะ
นี่ ของขนาด
ไอ้อยากหั่นเองไก่มึงเลยนะมึงซื้อมาตัวกี่บาทเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอยากหันเองว่ะ
ร้อยยี่
มึงรู้ไหมเนี่ยช่องมึงก็เนี่ย
เออเอาลงช่อง
ใช่เหรอ
เออ
มึงเลยเนี่ย
ได้นี่มีคลิปลงอยู่เลย
อ้าว
อะไรอ่ะ
พี่ขอหัวได้ไหม
น้ำเฮ้ยน้ำไหลลงแล้วอุ้ย
พี่ขอหัวได้ไหม
อ่า
อุ้ยคอยังเปื่อยอ่ะทุกคนดูดิโอ้แบบไม่ต้องตัดแล้วดูดิ
อืมดูดิ ดูดิ ชอบน้ำจิ้มสุดแล้วดูดิโอ้โหแห้งขอด
มีน้ำอยู่นะ
นี่ครับชิมดิชิมดิโบชิมก่อนดิ
มีแดดต้องเผื่อแผ่มึงแผ่คนที่มึงมึงให้เขายังเนี่ยเขาสาพามึงไปเนี่ย
เออ
น้องเอาหน่อยเว้ยลองชิมดิฝีมือพี่
ได้ได้ได้
เป็นไงเปื่อยไหม
ลองร้อนเด้อ
อืมอร่อย
ให้ชิ้นใหญ่เลย
อร่อยไหมโอ้โห
เป่าก่อนเด้อร้อนร้อน
อืม อร่อยนะ
อืมอย่างอร่อยพี่
อืม
อืมมึงเคี้ยวมึงเคี้ยวยัง
มันร้อนพี่
อ๋อ
ก็ก็อร่อยพี่อร่อยอร่อย
อืม
เป็นไงครับทุกคน
หาที่วางก่อน
มึงมึงบอกเขาดิมึงซื้อมาเท่าไหร่ไก่ตัวเนี้ย
ร้อยยี่
ไม่ใช่ไก่ข้างบ้านเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ถ้าอยากกินเนื้อมันในบูตันให้ไปดิ
ไอ้อร่อยจริง
มาแบว
ไอ้บุงไปลงอ่างมามึงก็พูดมาเถอะน้องไม่ต้องอายหรอก
เออ
ไปนั่นจริง
ไอ้หลุยบอก
ลองจิ้มดู
บอกดิมึงทิ้งให้อยู่บ้านกี่ชั่วโมงมึงบอกมันมันบอกมึงว่าไปไหน
โหตั้งแต่เย็นน่ะ
มันบอกมึงว่าไปไหน
ไปมาจริง
บอกว่าไปซื้อไปซื้อไปซื้อรองเท้าจริงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตบเดี๋ยว กูไปไหน
เออ
บอกว่าไปซื้อรองเท้า
กูไป
เออเออ
เออ
ซื้อรองเท้าไง
ไหนรองเท้าไหน
เออ
เท้าอยู่ในบ้าน
ไหนไปหยิบมา
เออ
เออ
ไหน
เอาดิ
มาดิ
เออ
เออ
ปากตอแหลที่ปากดิ
แน่
เฮ้ยผมไปจริง
ไหนไปดูรองเท้าไหนไหน
เออ
เออเฮียกูเอาฟอร์จูนไป
ออฟมาดิ
เออ
เออ
ขอได้ไหมตรงนั้น
เออเออโทษโทษโทษน้องไม่ได้ตั้งใจ
เออ
ฉีกไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจน้องไม่ได้ตั้งใจ
ใส่จริงนะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวโคตรเปื่อยเลยน้องๆโคตรเปื่อยอ่ะเก่งสูตรนี้ไปทำตามได้
หึเอาข้าวไหม
ฮะ
อืม
เอาข้าวอ่ะ
อืม
ไก่ต้มโค้กเนาะ
อืม
เนาะแบบ
อืมพี่พูดไม่หยุดเลยพี่กินยังอ่ะ
<laughs> ยังยังยัง
อ๋อ
กินพี่กิน พี่ชอบกินตะไคร้ ลูกน้อง
หนังหนังหนัง ไม่ร้อนไม่ร้อน
อืม
อร่อยจริง
อืม
ไม่จริงนังละ
อืม
อืม
อืมอร่อย
โคตรร้อนพี่
เอ้ย
นะลุงโทษนะ
โอ้ฮ่า
อืม
อืม
เอาไปทำตามได้เลยอร่อยจริง
ไม่กินหนัง
แต่ว่าเปลืองแก๊สหน่อย
มันก็ใช้ถ่านไงยี่สิบบาทนะ
นานใช่ไหม ฮะ
ใช้ถ่านไงทำไมพี่ไม่ใช้ถ่านต้มอ่ะ
ถ่านมันจะนานเลยน้อง
เอาความร้อนมันก็
ก่อนน้องหิวน้องมันเหนื่อยอย่างนี้ไง ก่อนน้องหิว จะไม่ไปดิ
เออมึงไปไหนมาเอาดีๆดิเอา
โอ้มันบอกว่าจะถามบ่อยอายสาว
ไป ฟัง ไปซื้อรองเท้า
อืมหลุยเคลียร์
ไหนรองเท้า ไหนรองเท้า
หลุยเคลียร์รองเท้า
ในบ้าน
มันบอกมันไปซื้อรองเท้ามามึงบอกไปดิมันซื้ออะไรมากัน
ไม่ใช่
เออไหนรองเท้าขอดูได้ไหม
เนี่ย
ไปหยิบมาได้ไหม
อุ้ย เออ
มึงบอกอยู่ในบ้านไปเที่ยวจะได้นั่งกินให้เสร็จ
อืม
ไปหยิบมาเดี๋ยวตัดให้ก็ได้ไปหยิบมา
อ่ะ
อืม
เฮ้ยมึงไปหยิบมา
น้องรัก
ร้อน
เฮ้ยทำไมเอ้ยทำไมสายตามึงดูไม่อร่อยอ่ะ
อร่อยพี่อร่อยอร่อย
อร่อยเอออร่อยดี
อืม
ฮัลโหลครับ
นี่ธุรกิจธุรกิจเยอะ
นี่
ฮัลโหลครับใช่ เอ็น บี ไหม
เฮ้ยมึงนี่
ฮัลโหลครับ ครับ
โอ้ยดี
ฮัลโหลครับ
เปื่อยพอดีเลย
โอเคครับทุกคน
ไปละ
บ้านมาลีครับ
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
subscribe กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมทำให้น้องกินนะครับ
ครับครับ
ตั้งห้าพันไลค์ห้าพันไลค์
เพราะว่า อืมขอห้ามทำลายให้น้องผม อันนี้ปิดกล้องแล้วผมถามจริงไปลงอ่างมาใช่ไหม
รองเท้า
อืม
รองเท้า
มึง
เออ
มึงไม่กลัววะกูถามจริง
เออ
อันตรายใช่ไหม
ตัวอะไร
โรคอะไรอีกโควิด
ผมซื้อรองเท้าอุ้ย
ไม่เรารู้ไหมพี่เคยแบบเคยไปกับมันรอบนึงมันรู้ไหมคนที่มันไปด้วยมันบอกว่าอะไรมันบอกว่าบอกบอกว่าแล้วจะถอดจะถอดถุงอย่างเดียวเลยมันจะทำสดอย่างเดียวเขาไม่ให้ไง
อืมต้องถามนี่
ขอร้อง
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
อันนี้อันนี้ล่าสุด
เมื่อไหร่
ปิดกล้องแล้ว
เมื่อไหร่
ปิดกล้องแล้ว
เอาพี่ดีเกินไปไหม
ไอ้บูมมึงจำนั้นนะข้างๆร้าน ที่ถอดกางเกงในเราไหมคอคอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
คอคอฝากไว้ก่อนนะน้องอย่าหายนะ
มีลายมีลายเขาด้วยมีลายเขาด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีมันมีลายเขาด้วยที่มีก็
อร่อยจริง